สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างไรบ้างในเดือนปีใหม่ปี 2564 นะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ปีใหม่ปี 2564 นี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขแล้วก็ ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงปังปังนะคะ ตลอดปี 2564 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าราศีเมษ เดือนมกราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ สับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีเมษนะพ.ศ. 2564 แล้วนะคะ หรือ 2021 ช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ออกจากบ้านใส่แมสนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าไปอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ โควิดนะคะ 19 นะคะ ก็ กำลังระบาดนะคะ ก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกใบหนึ่งค่ะ 10 โอเค มาดูกันว่าราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ ไพ่อะไรนะ ราศีเมษธาตุอะไรธาตุไฟ นะ ไพ่ใบแรกคุณได้ King of Swords นะคะ King of Swords 6 เหรียญ นะ 9 ไม้เท้า มีเหรียญแล้วก็มีไม้เท้า 10 ไม้เท้านะคะ ไพ่เดทอยู่ตำแหน่งนี้ไม่เป็นไร ว้าว Magician ขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้นะคะ เป็นไพ่ Major Arcana เนาะไพ่ใหญ่นะคะ แล้วก็ Emperor นะคะ Queen of Wands 6 ถ้วย The Sun สุดยอดนะคะ ชาวราศีเมษนะ ราศีเมษนะคะ ราศีเมษท่านใดจะดูเป็นลัคนาก็ได้ดูเป็นราศีก็ได้นะคะ ดูอันไหนทั้งสองอย่างเทียบเคียงกันก็ได้ อันไหนตรงกว่าก็ดูอันนั้นนะคะ ดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ ก็ดูเพื่อเป็น แนวทางนำไปปรับใช้นะคะ เห็นไหมคะ ได้ไพ่ The Sun สุดท้ายเลย โอเคนะคะ ตอนแรกนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ตัวตนของคุณก็คือคุณได้ King of Swords ไพ่ King of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่สวยนะ สวยนะ เป็นกษัตริย์ถือไม้ถือขออภัยถือดาบ กษัตริย์ถือดาบหมายถึงว่า ปัญหาอะไรเข้ามาคุณไม่ค่อยย่อท้อต่อปัญหา สามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา คือไม่กลัวต่อ สิ่งที่เข้ามา สิ่งที่เข้ามากระทบอ่ะ คุณไม่กลัวเลย ถ้าไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณสามารถที่จะ อะไรเข้ามาก็ช่าง คุณสามารถที่จะ ผ่านมันไปได้ และไปต่อได้นะคะ สามารถแก้ปัญหาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยคุณเป็นคนจิตใจดีนะ คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณวางแผน ในเดือนนี้ เดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษนะวางแผนที่จะ กู้ยืม วางแผนที่จะยื่นแบงก์ ยื่นเครดิต คุณได้นะ ไพ่ใบนี้เครดิตผ่านได้นะคะ แต่ทำไมไพ่ใบงานคุณออกมาแล้วคุณรู้สึกเบื่องานอะงานคุณเยอะ บางทีงานมันเยอะเกินไป คุณรู้สึกเบื่อ ความรู้สึกเบื่อมาเลยนะคะ เห็นไหมคะไพ่เก้าไม้เท้าเบื่องาน คุณรู้สึกว่าคุณเบื่องาน10ไม้เท้า แต่ว่างานคุณเยอะภาระคุณเยอะน่ะ งานเยอะภาระเยอะทำให้คุณรู้สึกเบื่อ ปีที่ผ่านมาอาจจะหนักหน่วงสำหรับคุณเนาะ บางทีบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างคุณต้องจบนะ เห็นไหมไพ่เดทขึ้น แต่ว่าเดทอยู่ตำแหน่งนี้ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเหนื่อยมาก มันแบกภาระเยอะคุณต้องจบนะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกัน ถ้าคุณทำงาน 2-3 อย่างแล้วมันไม่ work อะ ต้องตัดอันที่ ไม่สำคัญออกนะ ไพ่ Death บอกว่าจบเพื่อเริ่มใหม่นะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Magician อะตรงตำแหน่งนี้ ไพ่ Magician เนี่ยเป็นไพ่ปาฏิหาริย์ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณเดือนนี้นะ เดือนมกราคมนี้นะคะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดก็จะมา ไม่คาดหวังก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้คุณแค่ อดทน อดกลั้น แข็งแกร่ง ให้ได้ดัง The Emperor Emperor คือความแข็งแกร่ง ความ มุมานะ ความพยายามนะคะ แล้วความสำเร็จจะตามมาหาคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งนี้คุณได้ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ได้ Queen of Wands แสดงว่าการงานการเงินคุณ การงานคุณมั่นคงนะ การงานคุณมีคนคอยช่วยเหลือ ต่อให้มีปัญหาได้ก็จะมีคนเก่าๆ คนเดิมๆ เพื่อนเก่า คน เก่าๆ สมัยเดิมๆ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ แล้วไพ่สุดท้ายไพ่ The Sun บางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะ ชอบภาคเลย Death กับ The Sun Death คือจบ The Sun คือเริ่มใหม่ The Sun คือพระอาทิตย์ การเกิดใหม่ การกำเนิดใหม่ การเริ่มใหม่ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ นะคะ The Sun นะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ แสดงว่า ต่อให้เดือนนี้คุณมีปัญหาอะไรอะ ที่ผ่านมาหรือว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาอะไรก็ช่าง ในเดือนมกราคมนี้ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ที่มันสดใสกว่าที่มันดีกว่าเดิม เพราะมีทั้งไพ่ที่มันดีตรงนี้นะ เป็นไพ่ เรียกว่าไพ่อนาคต อนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปไพ่ The Sun Magician กับ The Sun มาคู่กัน แสดงว่ามีสิ่งที่ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่สวย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องดีกว่าเนาะ จะดูในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าในเรื่องของการงานอะ ที่ผ่านมางานคุณเยอะ คุณเหนื่อย คุณหนัก คุณเหมือนแบกรับภาระอยู่คนเดียว ทำงานอยู่คนเดียวอะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อย ท้อ อาจจะเหนื่อย ท้อเบื่องาน เนาะ เดี๋ยวดูกันก่อนว่าการงานของคุณจะเป็นไร <laughs> คุณทุกข์ใจเรื่องงานนะ The Six of Pentacles ถ้าพูดถึงเรื่องงานคุณเหนื่อย เห็นไหมคะ สามดาบมาเลย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับเรื่องงานเนาะ เรื่องงานคุณเหนื่อยใจ แต่คุณจะ ได้ไพ่6เหรียญกับได้ไพ่ ว่าชาริออตเขาบอกว่าเรื่องงานให้คุณอดทนเนาะ ให้คุณอดทนไปก่อน อดทนอดกลั้นไปก่อน ให้คุณ สู้ไปก่อน ได้ไพ่ชาริออตนะ อดทนอดกลั้นสู้แล้วก็แข็งแกร่งนะคะ หรือว่าถ้างานมันเยอะคุณก็ต้องเจียดให้คนอื่นบ้างจะได้ balance กันนะคะ อย่างไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ ก็พยายามแบ่งงานให้คนอื่นบ้าง อย่าแบกรับงานคนเดียว พยายามแบ่งให้คนอื่นอย่างเท่าๆกันเนาะ มีไพ่ตาชั่งขึ้นมานะคะ ก็พยายามแบ่งงานให้คนอื่นบ้าง งานไหนที่ใครพอทำอะไรได้นะคะ พยายามเจียดงานออกไปนะคะ แล้วคุณจะ รู้สึกเบาเบาขึ้น ดีขึ้น ง่ายๆ ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน จริงๆ การงานคุณอดทนอีกสักหน่อยงานคุณมั่นคงนะ งานคุณจะมั่นคง งานคุณจะแบบเข้าที่เข้าทางอะนะคะ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะในเรื่องของการงานไพ่เดือนนี้ค่อนข้างจะสวยเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้มีไพ่ขี้เหร่ขี้เหร่อะไรมากอ่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูซิว่าไพ่การเงินของคุณเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างเงินมากับงานนะ <laughs> การเงินของคุณนะคะการเงินของคุณให้ระวังเนาะไพ่เดทขึ้นมาอีกแล้ว การเงินของคุณเงินของคุณมากับงานนะ คุณจะได้เงินได้สุขสบายได้เงินจากเรื่องของการงานมีคนนำมาให้นะคะมีคนให้ความช่วยเหลือนะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินลองหันหาคนเก่าคนเดิมนะคะหรือว่าถ้าใครยื่นกู้เครดิตยื่นกู้แบงก์อะไรพวกนี้จะผ่านนะคะแล้วมีไพ่เดทเขาบอกให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง เพราะว่าช่วงนี้เนาะค่าใช้จ่ายบางคนอาจจะเยอะนะคะระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินมากกว่านะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะ เงินได้มาหมุนคล่องมืออยู่นะ ต่อไปมาดูในเรื่องของ โชคลาภนะ เอาโชคลาภมาก่อนเลย โชคลาภของคุณเดือนนี้มีไหม โชคลาภ อ่ะ โชคลาภของคุณนะถ้าคุณจะได้โชคนะคุณจะได้โชคจาก บ้าน จากบ้านถ้าจะได้โชคลาภนะจะได้จากบ้านจาก คนในครอบครัวนะคะ จากบ้านจากคนในครอบครัวนะโชคลาภถ้าจะได้นะ ลองดูนะคะบางคนอาจจะซื้อบ้านเลขที่นะคะอันนี้พูดถึงโชคลาภเรื่องการเสี่ยงดวงนะแต่ถ้ามองอย่างนี้ก็จะมาโชคลาภของคุณมาจากเรื่องการงานนะคะงานนั่นแหละจะเป็นตัวทำให้เงินให้คุณนะคะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงก็ได้นะอยากเสี่ยงถ้าอยากเสี่ยงนะ ถ้าใครอยากเสี่ยงให้เด็ก หยิบให้นะ <laughs> ให้เด็กหยิบให้นะถ้าซื้อลอตเตอรี่นะ ให้เด็กหยิบให้ <laughs> อาจจะมีโชคกับเด็กได้นะคะ อ่ะ เด็กอาจจะเป็นลูกหรือคนในครอบครัวเด็กๆนะ ต่อไปมาดูเรื่องสุขภาพเนาะสุขภาพนะคะสุขภาพที่ผ่านมาคนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วยนะ เจ็บป่วยหรือไม่สบายนะ สุขภาพของคุณตัวของคุณนะสุขภาพดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสุขภาพของคุณนะดีนะคะแต่ที่ผ่านมาครอบครัวของคุณอาจจะมี เจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะแต่ณตอนนี้คือสุขภาพดีนะคะแข็งแรงดีนะคะต่อมาเรามาดูกันในส่วนของความรักค่ะ ไพ่ความรัก ความรักสำหรับคนโสด คนโสดนะ ถ้ามองไพ่โดยรวมนะ เขาบอกว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์เมจิเชียนอะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คนที่รักอาจจะไม่ได้ คนที่ได้อาจจะไม่รักอะไรประมาณนี้ ไพ่ปาฏิหาริย์นะ หมายถึงว่าถ้าเรื่องความรักได้ไพ่เดอะซันอะ แสดงว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะจบกับคนเดิมๆเก่าๆ ที่มันมีปัญหากันก่อนหน้านี้ ปีที่แล้ว ปีนี้ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอน นะ คนโสด <laughs> คนโสดจริงๆเขาบอกถ้าอยู่แบบโสดแบบมีความสุขมากกว่าเนาะ ได้ไพ่8ดาบ9ถ้วย 8ถ้วย แสดงว่าคนโสดคุณอยู่เป็นโสดน่ะดีที่สุดแล้วนะคะ คุณเหมือนว่า การที่ เห็นไหมคะ หมายถึงว่าคุณจะคิดถึงแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องในอดีตเรื่องที่ผ่านมาเรื่องที่มันทำให้ ไม่สบายใจเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจนะคะ จริงๆคุณอยู่เป็นโสดอ่ะดี โสดแล้วก็มีความสุข เดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซันอ่ะแสดงว่า ทุกสิ่งอย่างคุณเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะดีนะ คนโสดนะ เริ่มต้นใหม่แบบไหน เริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการรักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น นะคะ อันนี้ ไพ่บอกออกมาอย่างนั้นนะคะ นะเขาบอกว่าคนโสดนะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ ทำตัวเองให้มีความสุข ค่อยๆเรียนรู้ รู้จักให้ แล้วก็ค่อยๆรู้จักการเรียนรู้ว่าความรักมันเป็นยังไง มันก็ไปทีละสเต็ปทีละขั้นตอนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ อ้าว ต่อไปคน มีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนที่มีคนคุย ไพ่ออกมาอย่างนี้นะ ไพ่บอกว่าคนที่มีคนคุยคุณก็ยังไปต่อได้ ได้ Knight of Swords ต่อให้คุณแบบ อยาก อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่อยากให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าน่ะ อีกคนวิ่ง อีกคนเดินน่ะ มันก็ยัง ไม่ balance กันน่ะนะคะ ฉะนั้นคุณก็เลยเหมือน คิดเยอะ <laughs> คิดมาก ได้ไพ่5ถ้วยนะ คนนึงวิ่ง คนนึงเดิน คุณก็เลยเหมือนกับว่ามันก็ยังไม่ไปไหนนะคะ แต่เขาบอกว่าไพ่เดือนนี้ ถ้ามันคิดว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้ว หรือต้องหันหลังให้กันแล้ว เนี่ย เอาไพ่มายังไงมันก็หันหลังให้กันอยู่ดี คนนึงวิ่ง คนนึงเดินอะนะคะ เขาแนะนำว่า จบแล้วเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณไม่จบกับคนนี้คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ ต้องจบเรื่องหรือว่าจบเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องในอดีตเรื่องที่มันไม่โอเคจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วชีวิตคุณจะเจอสิ่งที่ดีแฮปปี้นะคะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ ถ้าคนมีคู่ได้ไพ่ The Sun ขึ้นมาในคนที่ยังไม่มีบุตรนะยังไม่มีลูกนะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์หรือมีสมาชิกในครอบครัวใหม่เพิ่มมาใหม่อีกคนก็ได้นะ ในคนมีคู่ให้ระวังแค่เรื่องอารมณ์นะ อารมณ์บางทีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวนง่ายอารมณ์อยากเป็นอิสระอารมณ์อยากเที่ยวอารมณ์อยากอยู่คนเดียว นะคะ คนมีคู่นะ จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียวอยากไปเที่ยวแต่ณสถานการณ์ตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะคะอารมณ์ก็เลยเหมือน อ่อนไหวง่ายลึกลับซับซ้อนแปรปรวนได้ง่ายนะคะสำหรับคนมีคู่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไร อ๋อเมื่อกี้ลืมเปิดไพ่ คนมีคนคุย คำแนะนำของคนมีคนคุยอ่ะขอเปิดย้อนหลังไปนิดนึงนะคะคนที่มีคนคุยนะ ที่สาวแนะนำว่า <laughs> จบเพื่อเริ่มต้นใหม่มันจะดีกว่านะคะ จริงๆให้เขาบอกเวลามันจะช่วยคัดกรองคนที่ไม่ดีออกจากตัวคุณ นะคะเวลามันจะช่วยเยียวยาเวลามันจะช่วย ให้ดีแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ Love your love life is being affected by children หมายถึงว่าให้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเหมือนรักกันแบบใหม่ๆคอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน codependency อ่ะให้ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ ต่อไปเรามาดูสำหรับคนมีคู่โอเค คนมีคู่นะ คนมีคู่ชาวราศีเมษ คนมีคู่ชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เขาบอกว่า <laughs> new love <laughs> บอก new person new love หมายถึงว่าความรัก ที่ทำความรักให้มันใหม่ๆหรือมีการเริ่มต้นใหม่หรือก่อนปีที่แล้วปีที่แล้วพูดถึงปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาถ้าความรักมันไม่ดีมันไม่สดใสมันไม่ work ก็จบนะคะจบไพ่ Death นะไพ่บอกให้จบจบแล้วคุณได้เริ่มต้นใหม่ไพ่ The Sun จบแล้วเริ่มต้นใหม่คุณจะดีมากเลยแล้วก็ New Love ถ้าคนไหนที่แบบ New Love มีความรักครั้งใหม่คุณมีโอกาสได้ถึงขั้น มั่นหมายเป็นคู่กันคอยเรียนรู้กันไปนะคะคอยดูแลช่วยเหลือกันอันนี้ไพ่บอกมาแบบนั้นนะคะแสดงว่ารักครั้งใหม่จะดีขึ้นสดใสกว่าเดิมนะคะ สำหรับใครที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คุณก็อาจจะมีบุตร มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่ม แล้วก็ปีใหม่แล้วก็อาจจะทำตัวใหม่ๆ สิ่งที่ผ่านมามันไม่ดี มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ปีนี้ก็ เปลี่ยนใหม่นะ พอเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวดูซิไพ่แนะนำว่าอะไร Guardian of Thoughts นะคะ แล้วก็ Helper of Abundance อ่ะ รู้สึกว่า ตั้งแต่เปิดไพ่มารู้สึกว่า Helper จะออกเยอะ Helper คือการช่วยเหลือ คนช่วยเหลือ ช่วยเหลือ อ่ะ Guardian of Thoughts เขาบอกว่าความคิดที่มันอยู่ข้างในที่มันถูกปิดตายอ่ะ ความคิดน่ะ ให้คุณเปิดออกมาในสถานการณ์อย่างนี้บางทีเราอย่าคิดอย่างเดียวนะคะ ให้เปิด ให้พูด ให้คุย ให้เปิดใจนะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาปมอยู่ข้างในน่ะ เปิดมันออกมานะคะ เปิดมันออกมาแล้วก็ให้ ใช้ทัศนคติบวก แล้วก็ ทัศนคติบวก มีความคิดบวกในเชิงบวก คิดไอเดีย คิดแบบให้มันสร้างสรรค์ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์เนาะ แล้วก็มีการช่วยเหลือเติมเต็มนะคะ การช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนที่เรารัก เป็นคนที่ใจดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เป็นคนที่ ใจใหญ่ <laughs> เนี่ย พวกเนี้ยจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ ดีขึ้นคุณก็ยืนหนึ่ง Eight of Action แล้วก็ที่สำคัญการที่ต้องลงมือทำนะคะ ไม่ใช่คิดอย่างเดียว ไม่ใช่คิดแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเดียว เราต้องลงมือทำด้วย พอลงมือทำเสร็จ ลงมือทำแล้วคุณจะเจอสิ่งที่ มันออกมาจากข้างใน สิ่งที่คุณคิดน่ะ ทำแล้วคุณทำด้วยความรัก ทำด้วยความรู้สึกดี ทำด้วยความมั่นใจอ่ะ คุณก็จะเจอ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ทำทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการช่วยเหลือคนอื่น คนในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดแล้วเราไม่ลงมือทำ มันก็อยู่แค่ความคิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิด แล้วก็ตัดสินใจทำ มันก็จะเจอสิ่งใหม่ๆ เจอสิ่งที่ดีขึ้น เหมือน The Sun นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ อันนี้คือคลิปทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีเมษนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ